กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft มีชีวิตเกิดนะครับ อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม เผ็ดเว้ย เพิ่งกินลูกชิ้นมา ก็ เผ็ดมากครับ เนี่ยนอนละ นอนสิ นอนเลยละ ซึ่งผม ขอไปด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ ลงคลิป ให้ท่านผู้ชม ก็เพราะว่า ไม่ว่างครับ ตรงนี้ก็เป็น ช่วงสอบอยู่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมี เวลานะครับ ผมเพิ่งเนี่ยครับ ผมเพิ่งไปสอบมา ก็ ข้อสอบ จิบใจครับ จิบใจ ระดับผมแล้วจิบใจ ไม่มีข้อสอบไหนทำผมได้ <coughs> เอ้ยเผ็ด ผม เมื่อวานนี้ ว่าจะอัดคลิป แต่ป้าผมก็บอกว่าให้ผม อ่านหนังสือ ก็ โคตรเซ็ง ครับผม เรา ปลูก พืชผักไป เรา โอ้น้ำลึกมาก เราต้องปลูกอ้อยคืนไว้ ปลูก ไม่เป็นไรหรอก มันก็จะโตมาข้างหลัง อันนั้นแน่ ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้มีเราก็ ตัดไป เพราะว่าบ้านเรายังน้อยๆอยู่ เดี๋ยวมาแล้วลืมเปิดอะไร โอเค เปิดเสียงเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีเสียงเมื่อกี้ ขอโทษนะครับ ว่าผมลืมจริงๆ ว่าผมสอบ ผมไม่อยากให้เสียงอะไรรบกวนเข้ามาใน เกม หรือว่าในโทรศัพท์ผมนะครับ มัน เผ็ดแล้วก็บวกกับการเป็นหวัดด้วย นั่นแหละ ไอ้ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยอยากตัดนะครับ เพราะว่ามันยุ่งยาก โคตรยุ่งยาก แต่ผมก็ ไม่ตัด ผมค่อยตัดที่หลัง ตอนนี้ผมว่าจะแคสเกม Raft ใช่ไหมวะ อ่านชื่อถูกไหมวะ ชื่ออะไรกันชื่อ Raft เกม Rust Rust หรือ Raft นี่แหละ มันให้เอาชีวิตรอด ในแพนะครับ แบบของอะไรมาก็เราก็เก็บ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  แล้วเราก็แบบ ถ้าลงน้ำไปนี่มันจะเจอฉลามตัวหนึ่งนะครับ ผมนี่เพิ่งเล่นแล้วผมหัดเล่นอยู่ไง ผมก็เลยเกือบตาย โคตรกับตาย คลิปผมนี่ไม่ใช่มีแต่ Minecraft นะครับ ผมว่าผมจะทำ คลิปนอกจอ ผมว่าผมจะทำคลิปนอกจอแล้วผมก็ ทำให้ ท่านผู้ชมทุกท่านดูด้วย จะทำเกี่ยวกับอะไร ท่านผู้ชมอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมทำให้ <coughs> งั้นเราก็ปลูกอ้อยไป นี่ปลูกให้เยอะๆบ้านเราก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็เอาไว้ก่อน บ้านแค่นี้ก็ ปลูกไว้ เดี๋ยวทรัพยากรต้นไม้เราจะไม่มี เราต้องปลูกไว้เรื่อยๆ เฮ้ยจับแอปเปิลด้วย จ้า โอ้โห แอปเปิลเรามีตั้ง6 7สิ7เนี่ย7อันแล้ว ผมอยากหาหมู่บ้าน NPC แต่ผมขอทำแบบ เป็นนาฬิกาไม่ใช่เข็มทิศก่อนสิ เอาเหล็กกับ redstone แต่ redstone บ้านเรามีไหมนะ ผมก็อยากเห็น อันนี้เรา มันเป็นยังไงแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า เห็ดครับเห็ด เห็ดเราก็ยังไม่โต ผม ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษนะครับ เพราะว่า ผมอัดคลิปอยู่ที่เดิม อยู่ที่ทำงานพ่อผม ก็ตามนั้นนะครับ ว่าผมอัดคลิปอยู่ตรงนั้น ว่าผมกลับมาจากเรียนผมก็มานั่งอยู่นี่ ตลอดทุกวัน รอพ่อมารับ โอเคแล้วก็จะ รอข้าวเติบโต เอ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่ไงข้าวอะไรตรงนี้ แหม นึกว่าแต่จะไม่มีข้าวแล้ว เอ้ยอย่าเดินเลี้ยวอย่างนั้นสิ เอ้ย ปลูกตรงนี้ไม่ได้ ต้องไปปลูกที่ไกลๆก่อนต้องเข้าใจหน่อยนะ เราต้องไปหา ลงเหมืองผมก็กลัวนะผมไม่ชอบลงเหมืองเลย แต่ ยังไงต้องได้ลง สัก part แหละ ไม่ part นี้ก็ part หน้า ประมาณนั้น เฮ้ยอะ ตอบมา เฮ้ยอะ โอ้โห กระโดดไม่ถึงด้วย เป็นอะไรที่เฟี้ยวมาก ไก่ย่าง2ถุงเลย ฮันนะ ฮันนะ แต่แถวนี้ มันไม่มีไก่นะ ทำไมวะ แถวนี้มันไม่ค่อยมีไก่ เหล็กเรา8อัน เอาเนื้อหมูเอ้ยไม่ใช่เนื้อวัว ไปเผาไว้ก่อน แล้วก็รอ นี่แท่งไม้ไหนวะ เอามา2อัน ครับเป็น เดี๋ยว โอเค <laughs> มันหายไปหมดเลยอะชุดเกราะ โอ้ช่างมันเถอะ หายกับชุดเกราะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาใหม่ก็ได้ มันไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้น แล้วตรงลงเหมืองอยู่ตรงไหนวะ เอ้ย อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แหม นึกว่าจะหายไปแล้ว เฮ้ย ลงไปสิ นะ เหมืองเราออกจะเฟี้ยวฟ้าว ทอดเราก็มีด้วย โอ้โห <coughs> อันมาอ้าว เราก็จะขุดไปเรื่อย เพื่อการ หาเหล็กเรา เอ้ย ผมปรับแสงในเกมไม่เป็นนะครับ ใครปรับเป็นก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ผมปรับไม่เป็น ผมค่อยบอก เฮ้ยครับ ผมไม่ชอบนะ เวลาเขาขับรถกันน่ะ ขับทำไมวะ ท่อดังอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ชอบนะครับ แต่ในหนังอะผมชอบอยู่ มันเท่ดีไง มันไม่ได้ดังแบบดัง โอ้โห นะ ทอดเราก็หมด หาแล้วก็ไม่มี หิวอีกแล้ว มันยังไม่มืดใช่ไหม ขอร้อง อย่ามืดเลยนะ ก็ตามนั้นนะครับ ผม หาเก็บเงินอยู่ ไปซื้อ คอมใหม่ พอซื้อมาใหม่ปั๊บผมก็จะ ลงให้ท่านผู้ชมเลย เอ้า ไอ้ต้นนี้ เกิดเร็วจังวะ เกิดเร็วจังวะ โอ้โห ไม้เราเยอะแล้วนะเนี่ย มา ขอเก็บสโลยอันนี้ไปให้หมดเลย นี่ อ่ะ ปลูกคืน ตรงไหน ตรงนี้ อ่ะ ปลูกคืน ปลูกที่ไกลๆ ตรงนี้เหมืองก็มี แต่เรา จะยังไม่ลงไป เพราะเรากลัวตาย กลัวตาย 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 กลัวตายไง มันคนละอันแล้วเฮ้ย ทำอะไร รู้หน่อยสิ เราก็จะแบบ ผมจะทำฟาร์มไก่ก่อน แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ไก่เราไม่ค่อยจะมีเลยแถวนี้ ไก่จ๋า โอเค อยู่ดีๆก็ได้มาหนึ่งเนี่ย มาเร็วๆสิจ๊ะ เราต้องการมากเลยนะ เราต้องการเมล็ดข้าวนายเลยนะ โอเค สองอัน ป่ะ เราก็จะตามล่าหาไก่กัน น้องไก่จ๋า ไก่ เอ้ย พูดถึงก็มาเลยนะ ไก่จ๋า ไก่จ๋า มานี่ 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 มากับพี่นะน้อง เร็วสิน้อง อย่าไปชักช้า ลีลาอึดอัดยืดยาดอยู่เนี่ยแหละ ตามมาสิ เร็วเร็ว มันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว ทำไมน้องไก่มีตัวเดียว น้องไก่อีกตัวหนึ่งหายไปไหน ตามมาเร็วนะ พระอาทิตย์จะตกแล้ว โอ้โห มา เดินถอยหลังก็ได้มา เร็ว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  เร็วสิ ชักช้าอึดอัดอยู่นั่นแหละ มา ถึงบ้านแล้ว เข้ามาน้องไก่จ๋า พี่จะขอ ครับ ไอ้นี่ก่อน ครับ เป็นรั้วให้น้องไก่จ๋านอน ให้น้องไก่จ๋าอยู่สนุก สั้นดอก
แสบตาจัง
โอ้ มา น้องไก่จ๋า น้องไก่จ๋าต้องนอนพักผ่อนนะ เดี๋ยวพี่พาไปที่แห่งใหม่ อุ้ย เอานี้มา หันนะ มา น้องไก่จ๋า มานี่เร็ว เออ ขอโทษทีน้อง น้องไก่ มานี่เร็ว เฮ้ย อย่าไปเล่นบนเตียงพี่เสีย อย่าไปเล่นบนเตียงพี่สิ บอกว่าอย่าไปไง เก็บออกไป โอเค มา ตามพี่มา น้องไก่จ๋า น้องไก่จ๋าต้องเดินออกไป เฮ้ย เฮ้ย ทำไมน้องไก่จ๋าทำกับพี่อย่างนี้ รู้ไหมพี่เสียใจนะ ที่น้องไก่ไม่เหยียบออกไป พี่เหยียบไปแล้ว นี่ ไม่ได้ออกมานะน้อง อ่ะ นอน แหม จะออกก็ออกง่ายขนาดนี้ มา มาเริ่มกันเลย ซอมบี้จ๋า สเกเลตันจ๋า จุบ๊อบ จุเว็บ จุบ๊อบ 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 จุเว็บ เออ เออ มายิงมา ยิงมา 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 นี่ แล้วอะไรวะ ไปทำไม มึงลงไปทำไม ลงไปทำไม เออ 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 มึงลงไปทำไม อือหือ บอกหน่อยสิ มึงลงไปทำไมฮะ คุณเขาทำฟาร์มอยู่ เออ ลงมาไม่รู้เรื่องเลย มาตามล่าหาไก่จ๋ากัน แหม น้องไก่ หายากเสียเหลือเกิน พอพูดมา พอพูดปั๊บมันก็มา พอไม่พูดมันก็ไม่มา เฮ้ย มา หาไก่กัน โอ้ย น้องไก่หายไปไหนหมดวะ น้องไก่จ๋า น้องไก่จ๋า ว่าจะเอาไปทำพันธุ์นะเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็จะพูดอย่างนี้ทำไมวะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับ โอเค ลาก่อน บ๊ายบาย ไก่มันหายไปไหนวะ โอ้ย ไก่เนี่ย